สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับแจ่มแกนซิ่งนะครับ วันนี้ มามาปั่นนะครับ มาปั่น กับ ห้าสิบ เอส พี นะครับ เอา ห้าสิบ เอส พี มา ก็ตัว ดี ที ก็ใส่ไทยไว้นะครับ ก็ ครับก็ปั่นครับเนี่ย หนึ่งไร่ครับนู่นนู่นหนึ่งไร่นู่นตรงนู้นด้วยตรงนี้ด้วยหนึ่งไร่ หนึ่งไร่นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงความแตกต่างครับของรถนี้นะครับ ก็มีนะครับความแตกต่างครับมีมีแน่นอน ห้าสิบ เอส พี กับ ห้าสิบ ดี ที ครับ แต่มองอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ก็ที่เพิ่มมาก็ แตกต่างก็คือโลโก้ครับโลโก้ ห้าสิบ เอส พี แล้วก็คูโบต้าแล้วก็เพิ่มเลทมานิดหน่อยครับนี่ เพิ่มมาแค่นี้เองครับ ก็ ความแตกต่างนะครับก็มีครับ นี่ครับอันดับแรกครับคลัตช์ครับ คลัตช์คลัตช์นะครับ ถ้าตัว ถ้าตัว ดี ที นะครับ จะแข็งครับแข็งมาก แต่ถ้าตัว เอส พี เนี่ยจะนิ่มมากครับ นิ่มผู้หญิงขับได้ครับ แต่ถ้าตัว ดี ที ก็ ผู้หญิง ก็ ขับยากนะครับ ถ้าผู้หญิงอ่อนๆนะครับ ถ้าผู้หญิงแข็งๆก็ขับได้ครับ ถ้า เอส พี ตัวนี้ก็ขับได้เลยครับ แล้วตัวที่สองนะครับคือ พวงมาลัยนะครับ นี่ พวงมาลัยครับนี่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยตัวนี้ ถ้า ถ้าตัว ดี ที นะครับ ถ้าตัว ดี ที จะนิ่มมากนะครับ มันหมุนง่าย หมุนง่าย แต่ถ้าตัว เอส พี ตัวนี้ แข็งครับ ครับมันก็เนี่ยมันแข็งแข็งมากนะครับ เนี่ย พวงมาลัยเนี่ยแข็ง แข็งแบบว่า คือมันหนักๆนะครับ มันหนักๆไม่ได้แข็งมันหนักๆคือถ้าคนขับ ถ้าคนขับ เอส พี แล้วไปขับ ดี ที หรือว่าคนขับ ดี ที แล้วมาขับ เอส พี จะรู้แล้วครับว่ามันแบบไหน มันก็แข็งๆครับ ก็มันก็ แปลกๆครับ ขนาดผมยังแปลกเลย แล้วก็ที่นี่ก็เกียร์นะครับ เกียร์เกียร์ shuttle ตัวนี้ก็ ใส่ง่ายนะครับ ง่ายง่ายกว่า ดี ที ครับ เนี่ย ง่ายมาก คลัตช์ก็นิ่ม คันเร่ง คันเร่งก็ก็อ่อนนะครับเนี่ยคันเร่ง คันเร่งนี่อ่อนนะครับ control control ก็ ก็อ่อนนะครับ control ผ่านหน้าเนี่ย คือมันอ่อนทุกอย่างครับคันนี้ ก็คือแข็งหนักแค่พวงมาลัยแค่นี้ หนักครับพวงมาลัย ก็ขับก็โอเคนะครับ แต่ผมก็แปลกๆนะครับ เพราะเพราะเพราะว่าผมไม่ค่อยขับ ได้ได้ขับ เอส พี ผมขับผมขับแต่ ดี ที นะครับของผมในของพี่ชายผมขับ แล้วสิ่งที่แตกต่างมาอีกนะครับ ก็นี่ เกียร์กระต่ายกับเต่านะครับ ถ้าถ้าของ ดี ที นะครับ ถ้าของ ดี ที มันจะอยู่ข้างหลังกระต่าย แต่แต่ของ เอส พี กระต่ายมันอยู่ข้างหน้านั่นนี่เนี่ยกระต่ายอยู่ข้างหน้าเต่าอยู่หลัง ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะ เนี่ย ไอ้ในสี่ล้อขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อก็ใส่ง่ายนะครับง่ายปลดง่ายใส่ง่ายถ้าถ้าตัว ดี ที เนี่ยมันต้องโห ดึงยากมากนะครับต้องถอย ต้องถอยนิดหนึ่งแล้วก็ดึงดึงง่ายเลย ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาทำมา ถ้า ดี ที นะครับถ้าตัวตัว ดี ที มันมันจะคล้ายๆ สี่เจ็ด เลยครับเหมือนกันกับ สี่เจ็ด ถ้าพวงมาลัยนี่นะเนี่ย พวงมาลัยเนี่ยถ้าถ้าถ้าหมุนไป ถ้าหมุนไปอย่างเงี้ยครับหมุนถ้าหมุนไปสุดอย่างเงี้ย เนี่ยหมุนไปสุดเงี้ย มันเนี่ยถ้าหมุนแบบนี้นะมันจะพวงมาลัยมันจะสั่นเลยนะครับแล้วก็มันจะมีเสียง คือ ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆเลยครับ ไอ้ ดี ที ผมอ่ะห้าสิบ ดี ที ผมอ่ะถ้าหมุนไปขนาดนี้ได้ยินแล้วครับแต่อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่ได้ยินเลยครับคือ ไม่รู้เขาทำมาแบบไหนไปฟังกันเลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ไป เนี่ย เนี่ยมันไม่มีเสียงเลยนะถ้าถ้าตัว ดี ที อ่ะมีแน่นอนครับเนี่ยหมุนเนี่ยหมุนมาขนาดนี้ก็เริ่มมีแล้วครับเนี่ยแต่ตัวนี้ไม่มีครับเงียบเลย เนี่ย มันเงียบเลยครับตัวนี้ เนี่ยผมว่าที่ที่เขาทำพวงมาลัยหนักๆมาก็ผมว่าน่าน่าจะเกี่ยวกันนะครับ แต่ถ้าตัว ดี ที หรือว่า สี่เจ็ด ถ้าหมุนไปขนาดนั้นอ่ะ มันจะมีเสียงนะครับถ้าคนขับจะรู้ ถ้าคนขับไอ้ สี่เจ็ดกับห้าสิบอ่ะ ดี ที รู้แน่นอนครับว่ามันแตกต่างกันยังไง ก็ ถ้ามองถ้ามองแค่ตัวรถนะครับมันไม่แตกต่างนะแล้วก็เสียงครับเสียง เสียงก็ ไม่เหมือนกันนะครับเสียงนี่ ถ้าคนขับจะรู้ครับแต่ถ้าคนไม่เคยขับเนี่ยจะไม่รู้แน่นอนครับ แล้ว แล้วการปั่นการไถนะครับการปั่นการไถก็ ถ้าผมว่าผมผมในความรู้สึกผมนะผมว่าคันนี้ปั่นเร็วกว่านะครับ ปั่นเร็วกว่าปั่นเร็วกว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะว่าใหม่หรือยังไง คือ ช่างวันวันที่ช่างศูนย์มาถ่ายน้ำมันชุดใหญ่ครับก็ ช่างก็บอกครับว่าคันนี้มันปั่นเร็วครับมันปั่นเร็วกว่าปกติ ผมก็ว่าใช่ครับเพราะว่า ผมก็ลองมาแล้วนะมันก็ปั่นเร็วจริงครับ ปั่นเร็วจริง ก็คันนี้ก็เพิ่งออกมาได้ ห้าเดือนครับเพิ่งห้าเดือน ห้าเดือนก็สี่ร้อยชั่วโมงครับเพิ่งได้สี่ร้อยชั่วโมงก็ ก็อย่างว่าครับทำสามคันครับ ก็เพิ่งได้สี่ร้อยชั่วโมง เนี่ยยางผมก็เลือกเอาโอตานินะครับโอตานิทั้งหมดเลย ครับชอบความชอบส่วนตัวครับโอตานิครับ ส่วนมากดันหลบจะมาเยอะกว่าโอตานินะครับ แต่ผมเลือก แต่ วันที่ผมไปออกนะครับดันหลบ อยู่ศูนย์นางรองครับมีแต่ดันหลบเลยครับดันหลบทั้งสองเลยแล้วผมผมให้เซลล์เซลล์เปลี่ยนให้ ไปเอาอยู่บุรีรัมย์มานะครับเนี่ย ก็ความชอบส่วนตัวครับโอตานิมันสวยครับผมชอบ เนี่ยทรงมันได้ครับเนี่ย คือพอดีครับถ้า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 ยางดันหลบ ถ้ายางดันหลบก็ต้องกลับกลับนะครับยางมันต้องกลับมาถึงจะสวยนะครับแต่ แต่ผมความชอบส่วนตัวนะครับคือผมชอบโอตานิครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ